ไนท์ จะบอกได้ยัง
พี่อิดอยู่ที่ ที่ที่มีความสำคัญ กับพี่อิดและพี่เดย์มากๆ นี่ไหนไม่ได้แกล้งนะพี่ มันสำคัญมากจริงๆ จนไหนเชื่อว่า พี่เดย์ต้องนึกออกเองแน่นอน มันเป็นความทรงจำของพี่ทั้งสองคน